ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ มาพบกันเช่นเคยครับที่ช่อง KTW ขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมจะมาพามาดูตู้เชื่อมนะครับ มีตั้งแต่ราคาหลักพัน จนถึงหลักหมื่นแล้วก็หลักหลายๆหมื่นนะฮะ แต่ละตัวมีอะไรบ้างเดี๋ยว ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปของเราด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะฮะ นี่ฮะสำหรับตู้เชื่อมหลักพันก็เริ่มจากนี่นะครับของบาลูนะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดเป็นหิ้วตู้หิ้วนะครับเป็นกระเป๋าตัวนี้ก็เป็นรุ่นบาลู S400 นะครับหลักพันนะต้นๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็นของบาลูเหมือนเดิมนะครับผม F500 นะครับผมกระแสไฟสูงสุดได้ถึง 200 แอมป์เลยนะครับ มาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นมาใหม่นะครับเป็น ของอัลฟานะครับผม นี่นะฮะตัวถัดมาตัวนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทครับเป็นแบรนด์ของ J10 นะครับของ Novo Arc นะครับผม160 แล้วก็ Arc Novo Arc 200 นะครับผมแบรนด์ของ J10 นะครับตัวนี้ก็ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ หน้ากากเชื่อมหน้ากากออโต้ก็มีนะครับผม นี่ครับ ลงมาข้างล่างครับแถวที่2ตัวนี้ก็เป็นโปโลนะครับ Giant 151นะครับตัวนี้ก็ 2,000 กว่าบาทนะฮะ ขยับมาก็หลักตัวนี้ก็เป็น J10 นะครับทุกตัวก็รับประกัน ตอนนี้ J10 ก็เป็นรับประกัน2 ปีนะครับผม ก็เริ่มที่ตัวแรกเป็นตู้อาร์คธรรมดานะครับเป็นตู้ อาร์ค250นะครับผม ตัวนี้ก็ประมาณ 5,000 กว่าบาท อีกตัวที่นี้ก็เป็นอาร์ค 200D บวกนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 นะครับผม ขยับมาทางนี้ก็เป็นอีก เป็นติ๊กนะครับผม เป็นตู้ติ๊กหรือว่าตู้อาร์กอนที่ทุกคนรู้จักดีกันนะครับ ติ๊ก 200S นะครับตัวนี้เป็นระบบเดียวนะครับติ๊กระบบเดียว ตัวนี้ก็เป็นติ๊ก 200 ST นะครับผม ST ก็เป็นติ๊ก 2 ระบบนะครับ นี่ครับ สามารถปรับติ๊กปรับ MMA ได้นะครับผม ราคาก็ประมาณหมื่นต้นๆนะครับผม2ตัวนี้นะฮะ ในงานต่อไปก็เป็นตู้พัดมานะครับผมเขาเรียกตู้พัดมาหรือว่าตู้ตัดนะครับตู้คัดนะฮะ นี่นะครับ คัด40นะครับตัวนี้ก็หลักหมื่นต้นๆนะครับ ตัดตัวนี้ตัดดีที่สุดก็อยู่ที่ประมาณ6มิลนะครับตัดสูงสุดก็12มิลครับแต่ดีที่สุดอยู่ที่6มิลนะฮะคัด40เป็นไฟ220โวลต์นะครับ นี่ครับส่วนตัวใหญ่ครับผมคัด60นะครับ ตัวนี้มีกระแสสูงสุดถึง60แอมป์เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ มี การแรงตัดสูงสุดได้อยู่ที่ เหล็กหนาอยู่ที่ดีที่สุด12มิลนะครับผมตัดได้ครับเหล็กหนา12มิลตัดดีสวยนะครับผม สูงสุดก็ไม่เกิน20มิลนะครับ ตัวนี้เป็น ตู้ติ๊กมาใหม่นะครับผมเป็นติ๊กPADC นะครับผม ตัวนี้เป็นติ๊กอลูมิเนียมนะครับผมก็คือ นี่ฮะ ปรับ AC DC นะครับผมปรับหมดอะไรหลายอย่างหมดเพาหมดอะไรนะครับ
อีหญิงลี่แสดงเป็นน้องสาวหลา
นี่ฮะ ตัวนี้ก็ราคาประมาณ
อีแสดงเป็นเอียนเอียนในเขาน่ะหน้าตาเป็นน้องสาวหลา
20,000 นะครับผม มาดูแถวข้างล่างบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง
ผู้ที่สองเป็นบักอาและสตา
แถวนี้ก็นี่นะฮะ
อีหญิงเป็นเอียน
เป็นที่นิยมมากเลยครับ ตอนนี้ก็คือ
สาวหลาโอ้ย
นูโวนะครับเป็น MIG 120นะครับ ของแบรนด์นูโวครับของ J10 นะครับมาใหม่นะครับผม
อาและสตา
ราคาเบาๆนะครับผมสำหรับคนที่ชอบอยากลองเชื่อม MIG เชื่อม CO2 ดูนะครับผมก็เป็นแนะนำเป็นตัวนี้นะฮะราคาประมาณ 6-7 พันประมาณนี้นะฮะ
โอ้ย
ตัวนี้ก็ออกเป็น New Series นะครับผมเป็น MIG 160D บวกครับแล้วก็ MIG 200D บวกครับตัวนี้ใส่ลวด ตั้งแต่1กิโลได้จนถึง5กิโลนะครับผม นี่ครับมาเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ ราคาก็ ประมาณ17,000 18,000นี่ครับประมาณนี้นะฮะ ส่วน MIG ตัวถูกตัวนี้ก็เป็น MIG ของโปโลนะครับผม MIG 200โปโลนะครับ มี 2 ระบบมี MMA และมี MIG ด้วยนะฮะ ราคาก็ประมาณหมื่นต้นๆนะครับผม ส่วน 2 ตัวนี้ก็เป็นตู้ MMA นะครับ ตู้เชื่อมแบบเหล็กหนาเหล็กพวกเหล็ก beam แบบ15 มิลขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะพวกงานโครงสร้างนะครับพวก งานเชื่อมหนักๆนะครับผมเป็นลวด L55 ลวดอะไรนี่นะครับเป็น 2 ตัวนี้นะครับเป็น Max Arc 250 แล้วก็เป็น Arc 300 นะครับผมก็เข้ามาเลือกดูได้นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตู้ติ๊ก PADC นะครับผม ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 30,000นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับงานอลูมิเนียมนะครับผม นี่ฮะมีปุ่มปรับ ระบบเพาระบบอะไรทุกอย่างนะครับผม งั้นก็ฝากเข้ามารับชมได้นะครับผมที่ศูนย์เกรียงไทยขอนแก่นนะครับผม ส่วนอะไรนะครับผมบางคนถามหาอะไรซื้อไปแล้วมีอะไรเปลี่ยนไหม อะไรมีครบเลยนะครับผม อะไรของเจสิกนะฮะชุดหัวชุดอิเล็กโทรดชุด ทุกอย่างนะครับผมมีครบนะครับผม นี่นะฮะ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้นะครับผมที่ KTW ขอนแก่นของเรานะครับ นี่นะฮะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่ 043306770 นะครับ หรือว่าเป็นID Line ก็ KTW Line 6000 นะครับผม ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ